ของ
ฮะ
หลวงตามีตัวอย่างของครูบาอาจารย์ที่หลวงตานับถือไหมครับ
ไม่ค่อยมีอ่ะ
แล้วหลวงตาฝึกให้ใครสอน
ฝึกตัวเอง
ฝึกตัวเองเลยเหรอ หลวงตาอ่านหนังสือธรรมะบ้างไหม
ฝึกตัวเอง ฮะ
หลวงตาอ่านหนังสือธรรมะบ้างไหม อ่านพระไตรปิฎกอ่านไหม
อ่านหมดอ่านเนี่ย
หลวงตาอ่านไหมครับ อ่าน
อ่านเยอะเลยมันหนังสือ
หลวงตาอยู่
หลวงตาฝึกสมาธิด้วยไหม
ทุกวัน
ทุกวัน ฝึกแบบไหนครับ
ฮะ
ฝึกแบบไหน ฝึกแบบไหนครับ
ก็ดูจิตตัวเอง ตามดูจิต
ดูเพื่อ
ถ้าเราฝึกจิตได้ก็เราก็ มั่นคง คือจิตมันชอบไป คิดโน่นคิดนี่คิดสารพัดเนี่ย
แล้วเวลามันไปหลวงตาทำยังไงครับ
เราก็ใช้สติตามมัน
ตามมัน
ตามไป เดี๋ยวมัน ถ้าสติตามมันได้มันก็กลับมาเอง
กลับมาเอง แล้วเสร็จแล้วทำไงต่อพอมันกลับมา
นะ
แล้วทำไงต่อครับ
กลับมาก็อยู่ที่
แล้วหลวงตานั่งดูมันเรื่อยๆไม่เบื่อเหรอ
ฮะ
ดูไปเรื่อยๆไม่เบื่อเหรอครับ
มา จงตามดูจิตตนเอง เอาใช้สติ สติเป็นเชือกผูกจิตมันไปไหนก็ไป เดี๋ยวมันก็กลับมา ไปไม่ได้
ดูมันเฉยๆเลย
มีสติอย่างเดียว
แล้วถ้าเกิดมันพาชวนไปทำนู่นทำนี่แล้ว
ฮะ
ไม่ทำตามเหรอ
ไม่
หลวงตา คิดว่าหลวงตารู้จิตตัวเองได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หลวงตาคิดว่าตัวเองเข้าใจ ความจริงเข้าใจเรื่องจิตตัวเอง นานหรือยังครับ ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ตั้งแต่บวชมานะ
ตั้งแต่บวชมาเหรอโอ้
ยังบวชเป็นเณรอายุ14 ปี ก็ฝึกมาเรื่อย
ฝึกมาเรื่อยเลย โอ้เกือบ100 ปีแล้ว
ฮะ
เกือบ100 ปีแล้ว
ตอน